ระบบบอกระดับน้ำด้วยเสียงพูดผ่านวิทยุสื่อสาร เริ่มทำงาน ขณะนี้ระดับน้ำอยู่ในสภาวะปกติ ระดับน้ำอยู่ในสภาวะปกติ ขณะนี้ระดับน้ำสูงกว่าสภาวะปกติ สิบ เซนติเมตร ระดับน้ำสูงกว่าสภาวะปกติ สิบ เซนติเมตร ขณะนี้ระดับน้ำสูงกว่าสภาวะปกติ ยี่สิบ เซนติเมตร ระดับน้ำสูงกว่าสภาวะปกติ ยี่สิบ เซนติเมตร ขณะนี้ระดับน้ำสูงกว่าสภาวะปกติ สามสิบ เซนติเมตร ระดับน้ำสูงกว่าสภาวะปกติ สามสิบ เซนติเมตร
เฮ้ยใครวะใช่ไหม
ขณะนี้ระดับน้ำสูงกว่าสภาวะปกติ สี่สิบ เซนติเมตร ระดับน้ำสูงกว่าสภาวะปกติ สี่สิบ เซนติเมตร ขณะนี้ระดับน้ำสูงกว่าสภาวะปกติ ห้าสิบ เซนติเมตร ระดับน้ำสูงกว่าสภาวะปกติ ห้าสิบ เซนติเมตร ขณะนี้ระดับน้ำอยู่ในสภาวะปกติ ระดับน้ำอยู่ในสภาวะปกติ ขณะนี้ระดับน้ำอยู่ในสภาวะปกติ ระดับน้ำอยู่ในสภาวะปกติ ขณะนี้ระดับน้ำสูงกว่าสภาวะปกติ ห้าสิบ เซนติเมตร ระดับน้ำสูงกว่าสภาวะปกติ ห้าสิบ เซนติเมตร ขณะนี้ระดับน้ำสูงกว่าสภาวะปกติ ห้าสิบ เซนติเมตร ระดับน้ำสูงกว่าสภาวะปกติ ห้าสิบ เซนติเมตร